อ่าอะไรนะไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ โอ้ แม่นางบูมน่ะนางบูมนางน่ารักนะลูกชายเดี่ยวนะโจ เบสเอาไหม
ฮะ
บูมอีเบสชอบบูมอยู่นะ
อุ้ย
เอา เอาบูมไม่เห็นเป็นไรเลย จะมาตกใจทำไม เบสบูมมี่เนี่ยลูกชายเดียวนะมึงรู้หรือเปล่า
อืม
ของทุกอย่างที่เป็นของอีบูมก็เป็นของมึงหมดเลยนะเบส มึงว่าไงโอเคป่ะ ฮะ
เบสเอาเมีย
ผู้ชายก็เอาได้
เอาเหรอ
บูมมี่มันก็ชอบอยู่อีเบสบอกอยู่
เอาเหรอ
ได้อยู่
โอเค
สรุปแบตค้างค่ะแบตหมดแล้วไม่ไป อ๋อ แม่ค้าสวยอยู่แล้วค่ะไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ก็ได้มั่นเกิดปีมั่นอีกแล้วลูกแม่ค้า
อืม
หาเจอหรือยังคะฟิลเตอร์สดใสก็ได้ผัวหนูชอบ เอาถ่ายตอนไหนอะ ขอให้เธอมีใจ น่ารัก เราชมตัวเองนะเขาไม่ได้ชมเราหรอก อีนี่มันชื่ออะไรนะอีหนุ่ยเหรอไม่ใช่ไหม ฮะผัวอีตุ๊กตาชื่ออะไรนะ หุย มันตำได้ไหมโจ นะโอเค เออค่อยๆค่อยๆฝึกเอาค่อยๆแบบวันนึงได้น้อยอ่ะ เหมือนอีหนุ่ยแรกๆนั่นแหละ ฝึกในการโยนของฝึกแบบเดี๋ยวมาอยู่ใกล้ฉันบ่อยๆก็ก็เก่งแล้ว
ยำของทำสูตรเจเลยนะ
จะไปขอเหรอ
เราทำยำสูตรเจนะใส่ถั่วลิสงกับกุ้งแห้ง
เลิศอร่อยมึงอย่าว่าลูกศิษย์กูเขามีกูเป็นไมไอดอล ถ่ายรายการเหรอต้องแจ้งก่อนนะ
ยับไทยใช่ไหม
ถ้าถ้าสอนสูตรโจ๊กนะน้ำตาลพอพีหนึ่งแล้วก็น้ำน้ำมะนาวคุณลดหน้าแพงอยู่ไม่ได้เลย เขาจะกินหมดไหมอ่ะเขาจะกลับบ้านเหรอถามหน่อยดิ มันเยอะไงเป็นเรื่องของลูกค้า อุ้ยสวัสดีจ้า
ยำอร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อร่อยกว่าครั้งที่แล้วอีก
อุ้ยจริงเหรออุ้ยปากหวานน้องน่ารัก
ครับ เมื่อกี้นี้เจ๊ไปคุยกับหมอคนอื่นผมก็หมอเหมือนกัน
ใครนะ
เมื่อกี้เจ๊มัวแต่ไปคุยกับแต่กับหมอคนอื่น
ไม่คุณหมอคุณหมอคุณป้า
อืม
ใช่คุณป้าคุณป้าเขาเป็นหมอเขามาเล่นด้วย
อ๋อ
ใช่ก็คุยอยู่คุยกับน้องนี่แหละเอ็นรักและเอ็นดูน้องถึงน้องจะมีแฟนแล้วก็ไม่เป็นไร เอาสิเอาสิ เจ๊ก็จะรออยู่ตรงนี้แหละน้องมีแฟนก็ไม่เป็นไรรออยู่ที่เดิมโอ้ย
ครับ
น้องน่ารักมากเธอ หวังว่าแม่มาใหม่นะลูกนะ
ขอบคุณนะครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยิ้มยิ้มยิ้ม
เอาก็น้องน่ารักเนาะเออเอ็นดูน้อง
อืม
เอ็นดูน้อง
เอ็นดูเอ็นดู
แต่ถ้าอยากเอ็นดูเอ็นก็ต้องติดต่อหลังไมค์
ติดต่อหลังไมค์นะฮะ
ดูเอ็นไม่ยาก ที่ข้อมือนะ
โอ้ยเจ๊ปวดเอ็นคอจังเลยอ่ะ
เรื่องของเบิงอีโบสตอมาอีบุมมี พี่สลาวุธได้ไลน์ผัวหนูยัง เออ ไลน์แมนมาน้อยน้อยไลน์แมนมา ดูให้ไลน์แมนหน่อยลูก น้องน่ารักคุณแม่ก็น่ารักสวัสดีจ้า
เดี๋ยวนี่
อะไรนะ
เดี๋ยว
สวัสดีจ้า เอาจริงๆนะเวลานี้ต้องกินส้มตำแหละเพราะว่ามันแซ่บ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะโห แต่คนก็ชินอากาศหายไปหมดเลยอ่ะ อ๋อวันนี้ไลฟ์ TikTok ค่ะ ไลฟ์ TikTok ค่ะ TikTok แต่มีสองช่องนะ อ่า แอดต๊อกแต๊ก dot หนึ่งเจ็ดเก้าก็ได้ หรือจะ search คำว่าแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์ก็ได้ค่ะใหม่กับโอเคค่ะ ใช่ มันมันจะไลฟ์อยู่ทั้งหมดสามแพลตฟอร์มค่ะมันจะไลฟ์สลับกัน โน คงจุกอะไรนะ อะไรบูมไม่จะอย่ามาซูมชนะ อย่า บูมมี่ตอนแรกจะไหว้แม่แม่บอกว่าบูมหนูก็ไหว้แม่ทุกวันอยู่แล้ว ไม่ต้องไหว้แม่หรอกโอนเงินให้แม่ก็พอ
อ๋อ
บูมก็บอกว่า ทดสอบแม่จำแล้วนะลูกกุ้งแต่
จำเสร็จแล้ว
ลองพิเศษมีอะไร อยากลอง อ่ะ
จริงๆไม่ได้ร้องพี่หนุ่ยชวนมา
อุ้ยแรงมาก โจกเอาจริงๆนะเดี๋ยวนี้ผัวชวนขึ้นห้องเราถามอีหน่วยแล้วสองวันละ ไปถึงนู้นคือไม่ได้นอนกับผัวไงผัวก็จะชวนขึ้นห้องไปเปิดแอร์ไปเก็บผ้าให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ฝั่งนี้คือผัวเนาะ บูไม่เข้าใจหรอกเออ
จริงหรือเปล่า
บูไม่มีอ่ะ
อะไรนะเดี๋ยว
หรือว่าอี
เดี๋ยวนี้บอกบูไม่ต้องไปแล้วบูไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยวเจ๊ไปเอง
เปล่าเลยมึงขี้เกียจอีบูมี่
ไม่ไม่เกี่ยว
อย่าเลยสตอสตอที่สุด
ไม่ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวแล้ว
เอาดีๆอีบูเป็นสตอมาเอฟซีว่าอยากเห็นหน้าบูมี่
ไม่ ไม่ ไม่ให้บูมไปนี่มีอะไรหรือเปล่า
ตำกับยำต่างกันยังไง
อ่า ตำคือส้มตำยำคือยำ
ไม่ใส่ปลาร้าอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ค่ะต่างกันคือแค่ยำมันก็คือยำอ่ะยำใส่หอมหัวแดงส้มตำก็คือส้มตำทั่วไป
ไหนอร่อยไม่เคยกิน
ตัวสอง
ครั้งแรกเนี่ย
เออถ้าอร่อยส้มตำค่ะใช่แนะนำเลยส้มตำ นะคะต่างกันก็คือยำมันใส่หอมแดงกับพริกสดถ้าส้มตำก็คือเหมือนส้มตำทั่วไปเออ ประมาณ จ้ะทุกอย่างมีครั้งแรกคุณแม่เหมือนเรามีผัวแล้วก็เราไม่มีใครได้มาก่อนเราก็เอาครั้งแรกเอาไปเอามาแล้วก็ติดใจจนมีลูกมีเต้าจนเราได้เป็นคุณแม่เลยวันนี้ มันเลิศ แต่ส้มตำอร่อย เลย คุณแม่บอกมาครั้งแรกคุณแม่อยู่ไหนที่มาครั้งแรก
เอ่อบางนา
โอ้บางนาเลยเนาะ ต้องมาลองแม่ ของหนูอร่อยค่ะรับประกันได้ผงชูรสไม่เคยขาดค่ะ การันตีได้นะคะใครไม่กินก็แจ้งได้เลยนะ นัวมากค่ะแม่ค่ะผงชูรส โดยเฉพาะอีโจ๊กนะกูสอนมาดีผงชูรสใส่เยอะกว่ากูอีก แคงยอกลับบ้านต้องหนึ่งอยู่กับโจ๊ก แล้วก็หน่วยยำค่ะแซลมอนแคงไทยค่ะไม่ต้องใส่ยอนะยำแซลมอนแคง ค่ะใช่แหละ คำขวัญวันแม่สิบูม
อ่ะ
ท่องได้หรือเปล่าสมัยเป็นเด็กอะ สมัยเป็นเด็กอ้าวแกก็ต้องพาแม่ไปโรงเรียนนี่ เออสมัยเป็นเด็ก นางบูมเป็นลูกชายเดียว
อืม
แม่บอกให้เอาเมียนางก็ไม่เอา
เอ้า
<laughs> ร้านอยู่อยู่ไหนครับยะลาค่ะสนามน้ำสารกลางยะลา
เปลี่ยนจังหวัดบ้างเปลี่ยนจังหวัดบ้าง
ฮะ เชียงราย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง